กราบสวัสดีครับพี่ผมนะครับกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกท่านครับผมนะครับมื้อนี้พี่น้องครับผมก็มีมวยมาให้สองตัวนี่เต็งก็หน้าช่องเด้อ เอาละพี่น้องครับมื้อนี้เขาอยู่กับศึกจ้าวมวยไทยครับผมประจำวันที่ สิบสี่ครับกันยายน สองห้าหกเจ็ดนะครับก็วันนี้ประจำวันเสาร์เอาละพี่น้องครับมวยที่ผมมักมื้อนี้ครับตัวแรกเลยครับผมนำมวยคู่ที่สองของรายการครับผมชอบหน้าผมนะเพชรจักรดาครับผมดาวเด่นมวยไทยนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับเป็นเพศมวยมวยหมัดครับมวยเดินนะครับมวยบู๊ครับเตะขาต่อยหมัดผมว่าปลายๆนี่แข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะนะครับเพราะว่ามวยคู่นี้นี่เคยเจอกันมาแล้วก็เป็นทางด้านครับผมนะเพชรจักรดาวครับเคยคว้าชนะไปได้นะครับไฟต์นี้ครับก็เป็นทางด้านเพชรจักรดาวเขาจะย้ำแค้นเอาชนะอีกไปอีกนะนะครับผมท่อนธงเลยนะครับส่วนด้านมวยคู่เอกของรายการครับผมนะมวยคู่ที่สามครับนะผมก็ชอบทางด้านผมนะกฤษณะครับผมดาวเด่นมวยไทยนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับเป็นเพศมวยมวยเข่าครับมวยครบเครื่องนะครับยกสองยกหนึ่งยกสองแกไม่ทำหรอกยกสี่นี่แกมาในล็อกล็อกแทงเข่าตัวเดียวเลยผมว่ามดเดียวครับผมไฟนี้มดเดียวจบอย่างแน่นอนนะครับผมรักทุกคนเนี่ยเคยโดนมดเดียวไปแล้วนะนะครับรักทุกคนเนี่ยเคยแพ้มาแล้วทำแพ้ทางด้านกฤษณะไปได้นะครับไฟนี้ครับก็ย้ำชัยเอาชนะไปอีกนะครับก็ร้อยนี้ครับวันนี้ครับก็ชกในพิกัดปอนด์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับก็ทางด้านกฤษณะครับจะเอาเข็มขัดมาคาดเอวตัวเองนะครับในไฟนี้นะครับผมเชียร์ทางด้านกฤษณะนะนะครับไฟนี้นะครับขอสรุปง่ายๆครับมวยวันนี้ครับที่ผมชอบครับผมนำมวยคู่แรกครับผมชอบได้ครับผมนะเพชรจักรดาวนะครับมวยคู่ที่สองครับผมชอบด้านกฤษณะนะครับผู้ใดมักจัดไปได้พี่น้องเด้อนะครับผู้ใดมักกระสวนได้เลยนะครับใครเจอคลิปนี้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยขอกราบสวัสดีครับ